หนูทราบมาว่าท่านเองมีเชื้อสายจีน แล้วอยากทราบว่าในครอบครัวของท่านใครเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อชีวิตท่านมากที่สุด และบุคคลใดในประเทศจีนที่ท่านประทับใจมากที่สุดคะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ ผมมีเชื้อจีน คุณพ่อผมเป็นคนจีนที่มาจากประเทศจีน แล้วก็ มา แบบที่เราพูดกันว่าเสื้อผืนหมอนใบ มาเป็น กรรมกร มาเป็นคนงาน แต่ว่า ลงท่าเรือในกรุงเทพแล้วก็เร่ร่อนไปจนถึงพบกับแม่ผม ที่อยู่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ไปแต่งงานกัน ที่สำคัญคือทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย อ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ทั้งสองคน แต่ก็มีลูกด้วยกันตั้ง8คน ผมคิดว่าคุณพ่อผมก็ให้ความคิดความอ่านกับผมในฐานะ เป็นคนขยัน เพราะว่าความยากจนนี่ช่วยให้เกิดความคิดในการทำมาหากินแล้วก็ขยัน เพราะความขยันจึงเป็นคำตอบที่ผมได้รับมาเรื่อย ที่สำคัญคือมีความคิดริเริ่มหากินแบบนั้นแบบนี้ที่แต่ทั้งหมดนี่เขาซื่อสัตย์สุจริต แม่ผมก็ทำงานหากินแบบ เขาเรียกว่าไปแลกข้าว ไปอาศัยข้าวของชาวนา หน้าเก็บเกี่ยวก็เอาปลาทูเอาหมากเอาของใช้ไปหมู่บ้านไปหาชาวนา แล้วก็ได้ข้าวมา ชีวิตเริ่มต้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำให้เห็นว่าทั้งพ่อทั้งแม่ผมเนี่ยมีอิทธิพลต่อผมมาก อิทธิพลในเรื่องความขยัน อิทธิพลในเรื่องเกี่ยวกับ การประหยัด อิทธิพล ในเรื่องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามาทำมาหากินได้ และที่สำคัญทั้งคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เข้ากับคนอื่นได้ดี คุณพ่อผมเป็นคนจีน เพราะฉะนั้น ก็เข้ากับคนจีนที่เป็นพ่อค้าที่เขามีเงินมีทองได้ในบ้าน ในหมู่บ้าน ในตำบลนั้น เพราะฉะนั้นผมก็ได้เห็นความสามารถในการเข้ากับคนอื่นได้ดีของพ่อ ทั้งๆที่เป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจนหาเช้ากินค่ำแต่ก็เข้ากับเฒ่าแก่เข้ากับคนเศรษฐีร้านค้าต่างๆได้ดี แม่ผมก็ชอบเข้าวัด ทำบุญ เพราะนี้อิทธิพลทั้งสองคนนี่มีต่อผมมากครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วเพราะอะไรท่านถึงตัดสินใจจะเป็นหมอหลังจากเรียนจบแล้ว แล้วหลังจากเรียนจบแล้วท่านก็ได้เป็นหมอชนบท แล้วท่านได้พบเจอประสบการณ์อะไรบ้างแล้วเป็นความทรงจำที่น่าจดจำมากที่สุดค่ะ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับที่ว่า ทำไมผมอยากเป็นหมอ ความจริงผมมีโอกาสมาเรียนกรุงเทพเพราะว่าผมอยู่ที่เมืองพลที่ขอนแก่นเนี่ย เรียนจบม.4 แล้วก็มาเรียนม.5 ม.6 ที่กรุงเทพ แล้วก็มาเรียนม.7 ม.8 ในโรงเรียนเตรียม แล้วก็ได้เข้าจุฬาแล้วก็ไปเรียนแพทย์ที่ศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้ เมื่อผมเป็นแพทย์ผมก็คิดถึงบ้านเกิดเพราะว่าที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ไม่มีหมอ ไม่มีพยาบาล ไม่มีผู้ช่วยพยาบาลที่เป็นทางการนะครับมีแต่หมอสมัครเล่น หมอชาวบ้านนั่นเอง เพราะผมก็ตัดสินใจกลับไปเป็นหมออยู่ที่เมืองพล เมื่อไปเป็นหมอแล้วผมก็นอกจากผมจะได้ดูแลคนไข้ทุกอย่าง ทุกประเภทเพราะว่าไม่มีหมออื่น คนไข้และประชาชนก็ไม่มีทางเลือกอื่น ผมก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับคนไข้ แต่ว่าคนไข้ที่นั่นมีลักษณะเด่นคือความยากจน ก็มีมาก โดยทั่วไปคนไข้ทั่วๆไปก็จะเป็นคนยากคนจน ชาวไร่ชาวนา ก็สองก็คือการศึกษาที่ยังไม่มากไม่พอ เพราะการศึกษาของประชาชนก็มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ การสื่อสารกับแพทย์ได้มากพอสมควร นั่นก็เป็นความประทับใจว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมทางการศึกษาเท่าที่ควร และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมากแล้วโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็เป็นโรคติดต่อซึ่งรักษาได้ เรามีปฏิชีวนะสารที่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถรักษาได้ อุบัติเหตุก็มากเพราะว่า ชีวิตถนนหนทางไม่ค่อยดี ทั้งหมดนั้นผมก็ได้เรียนสรุปว่าผมได้เรียนจากคนไข้เหมือนกัน เรียนให้รู้ว่าคนไข้ ยังขาดโอกาสทางการศึกษา หรือถ้าหากพูดตามภาษาสมัยใหม่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม เพียงพอในเรื่องการศึกษา อันที่สองเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์การสาธารณสุขทำให้สุขภาพเขานอกจากไม่ดีแล้วเนี่ย ยังตายได้ง่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีการรักษาที่เหมาะสมที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น สิ่งที่เขาขาดในชนบท อันที่สามก็คือการทำมาหากินเนื่องจากว่าที่เมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นในภาคอีสานเนี่ย เป็นที่ดินที่ส่วนใหญ่ ดินไม่ดี นะครับแล้วก็น้ำท่าไม่พอ มีแต่ฝนแรงอยู่เรื่อยแล้วก็มีระบบชลประทานเพียงพอ พ้นความยากจนจึงกระจายตัวไปการหาอยู่หากินจึงเป็นประเภทหาเช้ากินค่ำ เมื่อผมมีโอกาส ใดๆก็ตาม ผมก็จะคิดถึงเขาว่าจะมีอะไรช่วยเขาได้บ้าง การศึกษา จนกระทั่งผมรู้สึกว่าเมื่อช่วยเขาได้ส่วนหนึ่งทำให้เกิดความคิดว่า การศึกษาของชาวชนบทคืออนาคตของประเทศไทย ก็หมายความว่าถ้าหากคนชนบท ส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาคนส่วนใหญ่เหล่านี้ก็จะมีโอกาสได้พัฒนาประเทศได้ ช่วย ให้เกิดการ เจริญเติบโตของประเทศได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ผมได้เรียนรู้จากการเป็น หมอในชนบท ทำให้ผมคิดหลายอย่างว่าในชีวิตของผมน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ มากกว่าที่จะไปฉีดยารักษาโรค เพราะคนที่เป็นโรคคนที่เจ็บป่วยยังอีกมากเหลือเกิน ถ้าเป็นไปฉีดยารักษาโรคอย่างเดียวนี่คงแก้อะไรไม่ได้มาก ผมก็คิดถึงการศึกษา ผมจึงได้ ตั้งโรงเรียน ประถมมัธยมอาชีวศึกษารวมทั้งตอนหลังก็เป็นวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีปริญญาโทขึ้นมา แต่ก็ยังไม่พอหรอกครับถ้าหากรัฐบาลถ้าหากประชาชนและสังคม ยอมรับว่าคนชนบทไม่ได้รับการศึกษาอย่างยุติธรรมเพียงพอ เขาควรจะได้รับประโยชน์ มากกว่านี้ ถ้าเขาได้รับประโยชน์มากกว่านี้จากการศึกษาเขาจะช่วยประเทศชาติได้มากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมได้รับ จากการไปทำงานอยู่กับชนบท 15 ปีครับ ชีวิตของผมก็ มีโอกาสได้ไปอยู่ในทางการเมืองก็ด้วยความหวังว่า จะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ในหมู่คนชนบทที่ยากจนและด้อยโอกาสเหล่านี้ แต่ในที่สุดผมก็รู้ว่าผมไม่เก่งไม่สามารถที่จะไปใช้การเมืองไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนัก ผมจึงตัดสินใจที่จะทำเรื่องการศึกษาแล้วก็มาเป็นครูบาอาจารย์มาทำเรื่องโรงเรียน วิทยาลัยและมหาวิทยาลัย โดยหวังว่าลูกศิษย์ลูกหาของผม จะได้ประโยชน์จากความคิดได้ประโยชน์จาก ประสบการณ์ของผมแล้วก็ไปสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลง บ้านเมือง ให้ประชาชน ส่วนใหญ่หรือทุกคน ได้รับความยุติธรรมทางการแพทย์การสาธารณสุข ได้รับความยุติธรรมทางการศึกษา และได้รับโอกาสที่ดีในการที่จะประกอบอาชีพครับ นี่ก็เป็นความคิดของผมครับ
ค่ะ หลังจากที่ท่านได้เป็นแพทย์แล้วนะคะ แล้วประสบการณ์ทางวิชาชีพที่ท่านประทับใจที่สุดในช่วงดำรงตำแหน่งอธิการบดี และท่านมีวิธีการอย่างไรเพื่อมอบความรู้และคุณธรรมให้กับเด็กนักเรียนไทยและเด็กนักเรียนจีน
ครับ การศึกษาเป็นเรื่องที่ ผมเองคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะต้องเริ่มต้นจากการ มีความรัก ต่อการศึกษา มีคือความเชื่อมั่นว่าการศึกษานั้น คือเครื่องมือในการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศชาติด้วย ความเชื่อแบบนี้เนี่ย เรา จะต้องบอกครูบาอาจารย์และผู้ที่รับผิดชอบ ต่อการศึกษา ให้เกิดความรักต่อ ลูกศิษย์ทุกคน หรือรัก นักเรียนนักศึกษาทุกคน ความรักนี่จะช่วยทำให้นักศึกษามีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาก็เรียนได้ ถ้าเขาได้โอกาส แล้วก็สำเร็จได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ทุกวันนี้รวมทั้งตัวผมเองด้วย จึงต้องมี คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า ในการทำการศึกษานั้นต้องเริ่มต้นจากความรัก รักในการให้การศึกษาและรักนักศึกษา ทุกคน พร้อมที่จะให้ความสำเร็จแก่เขาได้ อันที่สองคือต้องรับผิดชอบ ถ้ามันผิดพลาดขาดเกินในเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเกิดจากครูบาอาจารย์เกิดจากนักศึกษาก็ตาม ผู้ที่เป็นครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการโรงเรียนรวมทั้งอธิการบดีเนี่ย ที่เป็นผู้นำองค์กรนี่ต้องรับผิดชอบ ต้องไม่แก้ตัว ต้องไม่โทษคนอื่น และต้องไม่ทวงบุญคุณว่าตัวเองได้ทำความดีความชอบมามาก มีแต่ความยอมรับผิด และก็ยอมที่จะแก้ไข นั่นคือความหวัง การที่มีนักศึกษาจีนเข้ามาเรียนเมืองไทยมาก และสนใจจะมามากขึ้นเนี่ย ถ้ามองอย่างคนไทย มองอย่างตัวผมเองเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ นักศึกษาที่มีความรู้ภาษาจีนวัฒนธรรมจีนเทคโนโลยี และความขยันขันแข็งแบบจีน มาเรียนกับเรา แล้วก็สามารถจะทำให้นักศึกษาไทย ได้มีโอกาสเรียนรู้จากคนจีนและนักศึกษาจีนเหล่านั้นด้วย การมีเพื่อนมาก การมีเครือข่ายของชีวิตของนักศึกษานั้น จำเป็นมากและมีประโยชน์มาก ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่านักศึกษาจีนที่มาเมืองไทยมาเรียนเมืองไทยก็จะได้ประโยชน์จาก ประเทศไทยประโยชน์จากสังคมไทยประโยชน์จากนักศึกษาไทยด้วย ประโยชน์เกิดจากความแตกต่าง เพราะความแตกต่างนั้นทำให้เกิดการเรียนรู้ ความแตกต่างนั้นทำให้เกิดความก้าวหน้า เพราะการที่นักศึกษาจีน เรียนหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เป็นภาษาจีนในเมืองไทยเนี่ย ประโยชน์ที่จะได้มากกว่าที่จะเรียน วิชาเดียวกันสอนแบบเดียวกันสอนโดยครูบาอาจารย์คนเดียวกันที่ประเทศจีนเนี่ย ถ้ามาเรียนที่เมืองไทยก็จะได้รู้จักภาษาไทย ได้รู้จักวัฒนธรรมไทย รู้จักระบบของไทยที่เราย้ำเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันสูงสุด ที่คนไทยเคารพนับถือศรัทธาเนี่ย ก็มีความหมายที่คนจีนหรือนักศึกษาจีนจะได้เรียนรู้ด้วย เพราะว่าความแตกต่างเหล่านี้ก็จะได้เกิดความเข้าใจว่าทำไมคนไทยเป็น อย่างนั้น แล้วทำไมคนไทยมีบุคลิกลักษณะหรือมี ภาวะผู้นำแบบนั้นเพราะคนไทยก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน แต่ว่านักศึกษาไทยและนักศึกษาจีนที่จะประสบความสำเร็จนั้นอย่างที่ผมเรียน เราจะต้องให้กำลังใจ ให้สวัสดิการและให้ความมั่นใจแก่ครูบาอาจารย์ทุกคน ให้เกิดความเชื่อมั่นว่าการเรียนการสอนที่ดีนั้น นอกจากเป็นหน้าที่แล้ว ยังเป็นความสุขของครูบาอาจารย์ด้วย ต้องทำให้มาก แล้วทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำให้นักศึกษาทุกคน ประสบความสำเร็จ ผมก็คิดว่านี่คือความพยายามของผมแต่ว่า ในที่สุด ระบบมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาเนี่ยมหาวิทยาลัยเกิดทำพิเศษหน่อย ตั้งสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำขึ้น ตั้งสถาบันไทยไชน่าอาเซียนขึ้น แล้วตั้งสถาบันการจัดการความปลอดภัยขึ้น เพื่อให้นักศึกษาที่จะเป็น บัณฑิตมหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตเนี่ย เป็นคนที่เฉลียวฉลาดรอบรู้มีภาวะผู้นำ เมื่อสำเร็จออกไปแล้วจะสำเร็จวิชาชีพใดๆก็ตาม เขาสามารถจะมองสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยความเข้าใจและจะแก้ไขปัญหาสังคมได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมหวัง สิ่งที่ผมจะพยายาม ทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ ทำให้นักศึกษาจีนหรือนักศึกษาจากอาเซียนจากต่างประเทศ ประสบความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกริก และทำให้นักศึกษาไทยและคนไทย ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์จากความขยัน ความหมั่นเพียร ความมีระเบียบวินัยของนักศึกษาและอาจารย์จากประเทศจีนด้วย ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ท่านมีความคิดอย่างไรกับคำว่าจีนไทยพี่น้องกัน
ครับ ความเป็นจีนไทยนี่ เป็นประวัติศาสตร์ของไทยมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะ แล้วก็ ประเทศจีนก็มี วัฒนธรรมมีภาษามีประเพณีมีความเป็นอยู่โดยภาพรวมเนี่ยคล้ายๆกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นคนจีนมาเมืองไทยจึงคุ้นเคย ผมไปประเทศจีนอธิการบดีคณบดี บางมหาวิทยาลัยบอกผมว่า ไปเมืองไทยหลายครั้งแล้ว แต่ไม่รู้สึกว่าไปต่างประเทศเลยเพราะว่ามีคนจีน มีคนไทยที่นิยมจีน มีคนไทยที่คุ้นเคยกับ ประเทศจีนเนี่ยหรือค้าขายกับจีนเนี่ย ยินดีต้อนรับทุกหนทุกแห่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ทำให้ประเทศไทยเป็นเหมือนกับบ้าน ของเขาเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันคนไทยเวลาไปประเทศจีน ก็เกิดความรู้สึกว่า ได้รับการต้อนรับ ได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่อย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นคือต้นทุนทางวัฒนธรรม ต้นทุนทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้วันนี้เนี่ย มันง่ายขึ้นในการที่จะทำให้จีนไทยเป็นพี่น้องกัน ความสัมพันธ์ไทยจีนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่า ตอนนี้ประเทศจีนก็ให้ความสนใจและให้ ความสำคัญกับประเทศไทย ทำให้นักศึกษาเพิ่มขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แล้วมาแล้วก็ไม่ผิดหวัง แต่ละคนมาแล้วกลับไปก็ภูมิใจและดีใจเพราะได้รับความรักความเอาใจใส่จากคนไทย และสังคมไทย ขณะเดียวกันคนไทยที่ไปประเทศจีน ไปแล้วกลับมาก็ชื่นชมเมืองจีนประเทศจีนว่าให้การต้อนรับที่ดี เพราะฉะนั้นผม จึงเชื่อว่าการศึกษานั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้คนไทยคนจีน เป็นพี่น้องกันมากขึ้น คำว่าเป็นพี่น้องกันนั้นหมายความว่าจะมีความรักใคร่ชื่นชมต่อกันเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกัน ผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ ผมภูมิใจที่ได้มาเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกริก และจะพยายามใช้ การศึกษา อุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ย เป็นเครื่องมือ ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับประเทศไทย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนกับอาเซียน แน่นอนที่สุด ทำให้คนไทยกับคนจีน รู้จักกัน มากขึ้นและมากขึ้น เรียนรู้จากกันมากขึ้นและมากขึ้น ร่วมกัน ทำกิจกรรมทางการค้าทางธุรกิจ หรือทางการพัฒนาสังคมมากขึ้นและมากขึ้น การได้ทำงานด้วยกัน การได้พบกันการได้กินข้าวด้วยกันการได้อยู่ด้วยกันหรือมีกิจกรรมต่างๆด้วยกันนี่ ก็จะทำให้คนรักกันมากขึ้นและมากขึ้น เพราะความเข้าใจต่อกันนั่นเอง จะทำให้เกิดมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมภูมิใจที่จะบอกพวกเราก็คือว่า ผมจะใช้การศึกษา ใช้หน้าที่ที่ผมรับผิดชอบต่ออุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเกริกนี่แหละ เป็นเครื่องมือ ในการส่งเสริมความเข้าใจดีระหว่างประเทศ และสร้างความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคนไทย คนจีน ให้รักกันฉันพี่น้องแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ วอเอี้ยวเหวยจงไทเอี่ยวอี้โก้จู้เฉาเหลียง